ห้วยกระเจ้าจ๋า ดังกว่านี้อีกดังกว่านี้ห้วยกระเจ้าจ๋า เพราะไหมจ๊ะ เสียงประมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห ขอบพระคุณมาก อุ้ยใครหล่อๆเดินมา
พูดดี อย่างนี้อยู่กันยาก
มีติ๊บพูดดีมีติ๊บค่ะ
โอ้โหได้เยอะกว่าพี่
นาฬิกาไม่มีติ๊บก็นาฬิกาก็ได้
โอ้โหเอาทุกอย่างเลยเราเนี่ย นี่เป็นนักร้องหรือเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเรา
มิจฉาชีพอยู่แล้ว
นี่นะครับผมน้องต้นข้าว
สวัสดีค่ะพี่ปิงสวัสดีพ่อพ่อแม่นะคะทั้งที่อยู่ที่นี่และในโซเชียลนะคะ
นี่
สวัสดีจ้า
ทุกเวที
ค่ะ
รายงานตัวลูก
ว่าอ๋อค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
วันนี้หนู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสหนูได้มาร้องในวันนี้นะคะ
อ่า นี่ ถูกต้องฮะ
แล้วก็ท่านกำนันหานนะ ขอโทษค่ะ
สนาม อ่า
ท่านกำนันสนานอาจจะเป็นงานหน้าค่ะพี่บิง
อาจจะมีอีก
กำนันหานนี่น่าจะงานหน้าขอโทษนะคะสงสัย
<laughs>
จำผิดไปหน่อย ท่านกำนันสนานนะคะ
อยู่ตำบลวังไพร
ค่ะ
นี่
เจ้าภาพหรือเปล่าคะพี่ปิง
นะครับผม อ่ะสวยรับตังค์ไว้ก่อนแม่สวย
อ๋อสวยใช่แต่แม่สวยนะแม่แต่งตัวสวยหนูก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นคนสวยในงานนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
แม่ระวังแหวนให้ดีเดี๋ยวต้นข้าวล่วงไปอีก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แต่งตัวสวยมาดูหนูโดยเฉพาะเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่
แต่งตัวสวยมาดูหนูโดยเฉพาะเลยป่ะคะเนี่ยใช่ค่ะแม่บอก <laughs> หนีลูกมาหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ลูกพามาเลย
ลูกพามาเลย
ลูกก็ชอบต้นข้าวเหมือนกัน
โอ้เสียดายลูกผู้หญิงซะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ่านี่โอ้โห
ค่ะ
นิดหนึ่งเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวห้วยกระเจ้าที่น่ารักมากๆมากันเยอะมากนะคะพี่ปิงแบบว่าเก้าอี้น่าจะอาจโอ้ยังเหลือ
แน่นอนลูก เยอะฮะ ยังเหลือ
กำลังจะพูดว่าเก้าอี้ไม่พอ
เขาเสริมไม่ได้หยุด
ไม่เขาเอามาเสริมอ๋อ
อันนี้ไปเอาจากนู่นตำบลบ่อพลอยมาหรือไงก็ไม่รู้ชุดแรกหมดไปแล้ว
ใช่ ยืมอำเภอข้างๆไปแล้ว
<laughs> นะครับ
น่ารักมากขอบคุณมากๆนะคะแม่ๆทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะคะ
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อ
ซ้ายไหน
นางรำ
นี่อะสินางรำอะ
ไหนคะ
ทางนี้ทางนี้ซ้ายทางนี้
ไหนละนางรำนะ
วัยรุ่นที่รำอยู่เมื่อกี้เนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อ๋อทางนี้เขาก็รำ
นู้นนู้นนู้นอยู่นู้น เดี๋ยววอร์มไว้เลย
อ๋อ
อ่า
นู่น ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผมนี่คือความรักความเมตตาจริงๆนะครับ
อ๋อสวยงามนะคะ มาลัยเนี่ยพี่ปิงหนูรู้สึกว่าแบบแม่ๆตั้งใจทำกันมากนะ
ประดิษฐ์ประดอย
เพราะว่าเวลาที่หนูแบบแอบจิกมาลายย่าค่ะ
อ่า
มันก็แกะค่อนข้างยากหนูก็เลยรู้ว่าแบบอ๋อเขาตั้งใจทำมากแบบ แม็กเขาเรียกอะไรคะ
เนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ยแกะยาก
ใช่พี่ปิงเนี่ย
ถ้ามาเป็นใบๆอย่างเงี้ยง่าย
ใช่เนี่ยหนูจิกบ่อยแบบเนี้ยเพราะว่าเป็นใบแดง
นี่ นี่เพิ่งจะรอบแรกกระเป๋าตุงแล้วเหรอ
เฮ้ยบ้า ยังเลยยังเลยพี่ปิงรอกลางกลางงานย่าเพิ่มไปเดินเที่ยว
นี่ นะครับผม <laughs> เออ
ค่อยค่อยยัด
เอาอันนิดนึงนี่
ขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
แอบ
ไม่เอาละ
เอ้ยเอาสิ
เอาเขาจะแลกอ่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่แม่
อ่ะ แม่
แม่ของผิด
แม่เป็นคนตลกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดูสิแม่และพี่สาวน่ะยังสวยอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ แต่จริงๆแม่ๆของหนูอ่ะแบบส่วนมากนะคะ
<laughs> ทำไมจ๊ะ ใช่
เอ้ยไม่ส่วนมากทั้งหมดเลยที่เป็น
นี่
FC ต้นข้าว
ถูกต้องฮะ
แต่งตัวกันแบบว่า
โค
สวยแล้วก็อลังการอะไรเงี้ย
โคตรจ้าบอ่ะ
จริงๆแบบเก๋ๆเลยมาดูต้นข้าวแบบใส่กางเกงสีแดงเสื้อสีเขียว
อ่า <laughs>
โคตรเท่เลยหนูชอบมาก
อ่า
ค่ะพวงมาลัยสนับสนุนทำบุญกับวัดได้นะคะนี่
นู่นด้านนู้น พวงละ20 บาท
จริงเหรอคะพี่ปิงไป
20 บาท
ซื้อให้ใครอ่ะนักร้องหรือเปล่า
เออนั่นแหละเอาเป็นว่านั่นแหละตามนั้น
อันแน่ ซื้อให้ตัวเองแล้วก็เอาหน้าม้าเนี่ยมาพวงมาห้อยอะดิ
ใช่
นี่เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าพี่ปิงมีผู้จัดการส่วนตัวเหรอคะ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องรับงานผ่านผู้จัดการ
อันแน
แล้วก็ตั้ง่เพจขึ้นมาถ้าใครมาด่าคือบล็อกหมดเลย
อุ๊ย
นี่
ว่าแล้วไม่มีคนด่าเลยหนูเนี่ยยังมีดราม่ามั่งเวลาทำอะไรผิดใช่ไหม
ใช่
ว่าอะไรพี่ปิงทำอะไรไม่เคยผิดเลย
นี่
พี่ปิงรู้ไหมอะไรนะคะ
ให้อาจารย์กล้องนี่เป็นคนดูแล
ค่ะ อ๋อว่าแล้ว
ดูแล ดูแลช่วงกลางคืนกลางวันหมดสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
มันตื่นเย็น
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าทำไมดูแล
เออ
อำกันเองแล้วทีนี้
บทเพลงช้าๆ
ค่ะ
เอาไหม
ยังไง
เนาะ
ค่ะบทเพลงช้าๆส้มโอหวานๆดีไหมจ๊ะ
ครับ